เปิดเทอมนี้ต้องระวังนะครับมูลนิธิกระจกเงามีข้อมูลเด็กหายเพราะไว้ใจคนใกล้ตัวน่าห่วงเด็กอายุ 3-8 ขวบถูกล่อลวงไปทำอนาจารครับ มูลนิธิกระจกเงาเผยสถานการณ์เด็กหายในรอบ 5 ปีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับปี 2563 มีรายงานเด็กหาย 222 คน ปี 2564 เด็กหาย 202 คน ลดลงไป 20 คน แต่ปี 2565 ขยับขึ้นมา 50 คน อยู่ที่ 252 คนส่วนปี 2566 เพิ่มขึ้นมาอีก 46 คน มาอยู่ที่ 298 คน และเพียงครึ่งปีแรกของปี 2567 นี้ มีรายงานเด็กหายอยู่ที่ 134 คนแล้วนะครับ ช่วงอายุที่เด็กหายมากที่สุดอยู่ระหว่าง 11 ขวบถึง 15 ปีกำลังเป็นวัยรุ่น ตัดสินใจออกจากบ้านเพราะมีปัญหาครอบครัว พอเจอคนที่ไว้ใจก็หลงเชื่อไร้การติดต่อไม่ยอมกลับบ้าน บางรายต้องพูดคุยอยู่นานถึงจะยอมกลับบ้านครับกลุ่มที่รองลงมาก็คือกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาอายุไม่เกิน 18 ปีที่พลัดหลงกับครอบครัวแล้วหายจากบ้านไปเลยไม่สามารถติดตามตัวกลับมาได้อีกและกลุ่มสุดท้ายน่าเป็นห่วงใกล้เปิดเทอมเด็กๆออกจากบ้านห่างจากสายตาผู้ปกครองต้องระวังการถูกลักพาตัวจากสถิติเป้าหมายจะเป็นเด็กอายุ 3-8 ขวบโดยปีที่ผ่านมามีเด็กถูกลักพาตัวมากถึง 6 คนซึ่งคนร้ายก็คือคนใกล้ชิดหน้าตาคุ้นเคยเด็กจึงวางใจโดยกลอุบายจะใช้วิธีตีสนิทเอาของเล่นขนมมาหลอกล่อพยายามชวนคุยและสร้างความคุ้นเคยให้เด็กไว้วางใจซึ่งสถานที่ที่คนร้ายมาเข้าหาเด็กก็เป็นสถานที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงเรียนหรือตามที่ทำงานของผู้ปกครอง จากนั้นผู้ก่อเหตุจะอาศัยช่องว่างตอนที่ผู้ปกครองละสายตาอุ้มพาเด็กหนีไปจุดประสงค์คือพาเด็กไปทำอนาจารรองลงมาคือทำไปเพราะรักใคร่ในตัวเด็กซึ่งทั้ง 6 คนในปีที่แล้วโชคดีนะครับที่ถูกช่วยกลับมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ครอบครัวเองต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาให้ความอบอุ่นความเข้าใจมีการพูดคุยซักถามและให้เวลากับเด็กเท่าที่ควรจะให้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็น พื้นฐานสำคัญเลยถ้าเกิดครอบครัวอบอุ่นเด็กคงจะไม่ หาตัวช่วยอื่นในการที่จะเป็น พื้นที่รับฟังให้กับเขาอะค่ะจริงๆถ้าเป็นเด็กเล็กเลยที่เขายังไม่ได้อยู่ในภาวะที่จะสามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้อะค่ะ ผู้ปกครองไม่ควรปล่อยให้คลาดสายตาเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวบางครั้งแบบแค่เวลาไม่กี่นาทีที่หันหลังไปหรือก้มดูโทรศัพท์อะค่ะเด็กก็อาจจะคลานหายออกไปจากบ้านแล้ว
เปิดเทอมใหม่นี้ฝากถึงผู้ปกครองครับอย่าไว้ใจใครง่ายๆให้มารับส่งบุตรหลานเพื่อป้องกันภัยไม่ให้มาถึงตัวส่วนเด็กโตที่เริ่มเป็นวัยรุ่นต้องมีวิธีพูดคุยรับฟังเด็กดูก่อนครับแล้วผู้ปกครองจึงค่อยให้คำแนะนำกับบุตรหลานในเรื่องต่างๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ